ความหอม อืม นี่ไข่ดิบแล้วตรงกลางคืออะไรคะเนี่ย สาหร่าย เยิ้มๆ หอมความเป็นสาหร่าย
ครับ วันนี้เรามากิน ร้าน โคฟุกุ วันนี้สั่ง
เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านแป๊บนึง เป็นร้านแบบว่ามีต้นดอกซากุระนะ
วันนี้สั่งนะครับ มี ข้าวแกงกะหรี่ สันคอ สันคอหมูนะครับ นี่ครับในเซตเขาให้ เครื่องเคียงมาอันนี้เนี่ยอยากกินเค้ก ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
และเครื่องเคียงนี่ก็ปกติครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอาหารจานเดียว อันนี้ ข้าว
อันนี้ข้าวหน้าปลาดิบรวม
เดี๋ยวรวม
ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน
อันนี้ กาแล็กซี่
กาแล็กซี่
อ่าฮะ แล้วก็ซอสก็ให้มา
วาซาบิ
วาซาบิ
ก็มีตัวนี
ผมออ้เดิร์ฟครับ
ออเดิร์ฟ
ลองชิมออเดิร์ฟมันมีกรอบ
จ้ะ
หรือเปล่า
จะเป็นน้ำซุปนะคะ
ลองกินมีกรอบ ออเดิร์ฟครับ อืม ก็คือมีกรอบ นี่กรอบกรอบ ไปก่อนดี เอานี่ก่อนเพราะเนี่ยชอบจะเข้ม
อ่า
มาลอง นี่เปรี้ยวๆก่อน อืม ข้าวรสชาตินิดนึง
แบบ กับข้าวน้ำมันงาอะไรเงี้ย
แล้วก็กินแล้วก็โอเคนะ
ตักคำใหญ่ๆเลยไหมคะป้า ตักช้อนไหมช้อนตักคำใหญ่ๆเลยไหม มันจะโต ขึ้นเลยฮะ
แพ้
<laughs> ค่ะ
ไม่อยู่เหรอ ก็ ยำ
ยำ ปลารวมนะไม่รู้มีปลาอะไรบ้างนะคะเป็นปลาดิบ
เห็นไม่มีปูอัดนะครับ
มีปูอัดด้วย
แค่ปูอัดกับ ปลาแซลมอน แค่นั้น ก็ ปูอัด ปลาแซลมอนแล้วก็
หมี่เหรอคะ
เนื้อหมี่
มีหมี่ด้วยมีข้าวด้วย
มันก็ต้องมีกับวาซาบิ
อืม โอเค ฉุน <laughs> ติงตอง
สุดยอด โอ้ชีสชีสชีส แกงกะหรี่ อืม รสชาติดีทีเดียว สาหร่ายอ่ะ
สาหร่ายนี้น้องไปน้ำชอบกินมาก
โอชิ เฮ้ย อะไรนะกิมจิ นี่ก็สั่ง แล้ว ราดซอสที่สร้างผักมาไหมเนี่ยทีนี้ นี่ขึ้นใจนะ ดูเค้ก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  เหมือนเค้ก นุ่ม กลิ่นเนยนิดๆ โอเคครับ วันนี้ ได้มาลอง หนีลูกมันลอง ลูกอยู่ชั้นบน เดี๋ยวเห็นจากเห็นคลิปนี้ไม่รู้คืออะไรเนี่ย บ๊ายบาย
ใจเราแดกได้มั้ย